กินเที่ยวหาเฮ by joe channel ครับมื้อนี้ไอโจมาที่ อำเภอนางรองครับนางรองมา ร้านก๋วยเตี๋ยว เจ้าหนึ่งอยู่ในอำเภอนางรองอ่ะชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวบุญชูสองครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยหมูตุ๋น น้ำตกเกาเหลาน้ำใส มีหลายอย่างครับนี่ครับ อันนี้ก็หน้าตา หม้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่น สังเกตการลวกเส้นครับ ทีละ8อันครับโอ้โหสุดยอดมากมายครับนี่ครับแม่ค้าสวยๆครับ2 4 6 2 4 6 7 7อันนะครับโอ้โหลวกเส้นทีเดียว7อัน ติดเดี๋ยวกลับเบิ้งมันสิ น้ำลายไหลอยากแล้ว นี่ครับอุปกรณ์อันนี้ก็เป็น อาจจะย้อนแสงยังไงนะครับเพราะอาจจะมืดนิดนึงก็เลยอันนี้ก็เป็นผัก มาเป็นข้าวมูลจะเป็นลูกชิ้นและเส้น แต่ว่าผมยังแค่ในสั่งอยู่ เดี๋ยวจะสั่งแม่ค้าอยู่ ตัวไหนที่ว่าคนกินดีแล้วก็ แนะนำได้บ่
ก็ถ้ามาร้านนี้ก็ต้องเป็นเนื้อแล้วก็ก๋วยจั๊บหมู
ไปจับอันงั้นผมเอาไปจับหมูอันนึงแล้วที่หนึ่งแล้วก็ เนื้อตุ๋นเหรอ
จ้ะเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยสั่งไว้เอาพิเศษเลยก็ได้ครับ
จ้ะเส้นอะไรจ๊ะ
อะไรนะ
เอาเส้นอะไร
เอาเส้นเล็กครับ
จ้า
เส้นเล็กโอเคขอบคุณครับนี่ก็สั่งเรียบร้อยแล้วครับ ได้แล้ว
ว่านะก๋วยจั๊บชามนึงเด้อ
ไปจับหนึ่งชามต้องสั่งยัง เอาคือบ่กินมา นี่ครับมากับหมูหลายคนครับนั่งนะ
นั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวเขาเลยแล้ว
จะไปแล้วเหรอ
เก้าไปใส่กินแล้ว
หมูกันครับทักทายนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาตุลานางรองครับวันนี้ครับอำเภอนางรองเพิ่นก็ มากับสาวๆสวยๆฮัลโหลก้มหน้าอะไร กำลังแซ่บเลยอันนี้สมหวังครับสมหวังคนโก้ครับ
เดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดผมบางพาไปเก็บเห็ด
เมื่อใด
ยักแล้ว
อันนี้ครับเรียบอันนี้
มือได้ว่าง
เยี่ยยังก๋วยเตี๋ยวยัง
เดี๋ยวเนื้อเปื่อย
อันนี้เนื้อเปื่อยครับ เนื้อเปื่อย
ธรรมดาธรรมดา
แบบธรรมดาอันนี้ก็เนื้อเปื่อยเหรอ
เล็กเปื่อยครับเล็กเปื่อย
อ๋อเล็กเปื่อยครับอันนั้นนะ
เอาข้าวหมูกรอบแล้วกัน
คนเปื่อยเอาอย่างก็
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ เอาข้าวหมูกรอบที่หนึ่งนะครับ
เอาไม่ได้ข้าวไม่ได้ข้าว
เอาคือหมานแต่ว่า
วันนี้มาหมานวันนี้
เอ้ยโชคดีครับอันนี้ลูกค้าก็เต็มร้านอยู่ครับช่วงนี้เป็นช่วงพักเที่ยงครับอันนี้เขาก็มานั่งรอกินกันเต็มหมด
แม่ยายไม่สบายพอดี
ชุบ
แซ่บแซ่บเดี๋ยวหลังเจ้าแซ่บ
แซ่บไหม
ตั้งแซ่บแซ่บ
นี่ครับมีการันตีหนึ่งคนว่า
ร้านบุญชูสองนะครับแซ่บ
บุญชูสองสาขาสอง
ยักษ์ตั้งสาขา
สาขาสองบุญชูสองสาขาสองครับ เดี๋ยวโจจีซิมให้เบิ่งอยู่ดอก ต้องมาต้องกินนะ อันนี้ก๋วยจั๊บใช่ไหมครับนี่ครับมาแล้วครับก๋วยจั๊บ น่าอร่อยมาก
นั่งอยู่ให้
เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อน
มันหาเขาอยู่มันมาตามสบายเลยนะ
แคบหมู อ่ะ พริกแคบหมูครับแคบหมูพริกแล้วก็ผักที่เขาเตรียมให้ก็จะมี อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นกะหล่ำห่อ ใช่ไหม กะหล่ำห่อแล้วก็มีขึ้น โหระพาครับ สไตล์ joe channel นี่ต้องบอกผิดบอกถูกนะ <laughs> เครื่องปรุงกันมีครบอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยว
เนื้อเปื่อยครับเนื้อเปื่อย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 
ไหน โอเคเป็นตาแซ่บเนาะ เป็นไง
นุ่มนุ่มนุ่ม
นุ่มมาก โอ้ยใครเนี่ยเลยคนบ่กินเนื้อ
กินนั้นมูขนาดนั้นกินแล้ว พี่
เขาว่ามี
บ่กินเนื้อ ฮะ หมูก็มีแต่เขาไปแล้ว
อ๋อ ขนาดว่ากินเขาไม่เราไม่ได้สั่งเขากินอยู่หั่น เบิ่งเลย กินก็ ขับเลยดีเดี๋ยวไปพากันที่บ้านหมดละมาแรงเดี๋ยวจัดชนใหญ่อยู่มาแรงอยู่บ้าน
เอาเฮ้ยก็รัดไปแล้ว จักใบแม่
เอาเหรอพลาดเลย
อ้าว
อันนี้เราเปิดใช่ไหมครับโอเคครับ
เฮ้ยวันนี้ได้เปิดป่ะ
โอเค
เดี๋ยว
หิวข้าวแห้งบ่เฮ้ย
หนึ่งสองแล้วบ่เฮ้ย
เขาไม่ได้กินเขาเนาะ
เอาตามสบาย
มันจะแซ่บครับอันนี้ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ จั๊บหมู นี่ครับมีหอดไข่พะโล้ แล้วก็เขาเรียกว่าเกี๊ยวทอดครับเกี๊ยวทอดอันเหลืองๆนี่เกี๊ยวทอด
ก๋วยจั๊บน่ากิน
เอาไหมต้องกินไหม
ใบยักบาท
กินเปล่าสั่งไหม
80ใบยักบาท80
อาหารขึ้นชื่อเขาเลยนะ
มี28เว้ย แน่มึงดู
สั่งเขาก็จับหมูอ่ะ เดี๋ยวเขาจัดก๋วยจั๊บก่อนเดี๋ยวเขาจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อต่อ
28ในมือผมแล้ว
เอามันซื้อหวยใส่วะ
มันจะของข้างไว้แล้วนะ
นะครับโอ้ยคนเสียงโศกเสียงดวงควายมันหมานเด้อสิได้อาศัยใบบุญในหมู่เอ้ย
มีแต่18ค่ะ 28บ่มี
ไปโชคดีครับ
เดี๋ยวมื้อนี้เรียกว่าบ่ส่ง
บ่หลายเบิ่งก่อน แต่สิถ่ายมึงมาครับให้กูนั่นล่ะ
สองใบ
โอ้คือมีหลายใบแท้
สามใบนึง
ครับสุดยอด
โอ้ยคือดึงมาหลายแท้ผมเอาหลายมานั้น
ให้เลือกให้เลือก
อือหือ อร่อยมาก อร่อยมากอีกแล้ว
เอามันเบิดนี่แหละ
อร่อยอยู่แต่เขาก็สิกินน้ำบ่ได้เด้อคันบ่ผิดปานนั้น
เจ้าบาทบ่ครับ
40
โอ้ยบ่เผ็ดเด้อบ่พริกบ่เผ็ดอีหลีตัว ครับมีไงครับมามาครับแซ่บๆเหมือนกันเนาะ
มันมันครับมันมัน
มัน แซ่บๆเหมือนกันครับเนี่ย
เอาเฮาคือคุยกับหลานอยู่นี่ไปใส่
ผมหวังแค่หน่อยขึ้นหลบ
ไปบ่เฮ็ดมันนี่บ่ทันเด้
สั่งเพิ่มเด้อผู้ใดกินอย่าง
กินบ่ได้ มันมาทางไหนมันไปทางนี้กับ
ใส่
สอง
เรียบร้อย
ทางนี้ เพราะว่ากินแล้วกับปี
อืม อร่อยครับแซ่บๆแม่ก็ใส่หมูกรอบด้วยไง
แต่ยิ่งเป็นข้าวหมูกรอบยิ่งอร่อย
อ๋อเหรอ
เออ มันจะมีน้ำจิ้มสูตรของเขานะ
อืม
คือบ่ต้องเปล่าปิดก็ได้ปิดกันก่อนเนี่ย
อืม
นะ อิวใส่ผู้สร้างคุณนะ ครั้งแรกมากินอร่อยเพราะว่าไม่ได้กินตั้งกี่โดนแล้วนะหลายปีแล้ว
อยู่ไต้หวันมีกินเว้ย
บ่
มีเห็นปะ
บ่มี
กินเขาเจ้าแซ่บไหม ได้ปะ
มันมีก้อนหนึ่งเหรอมันเป็นลูกชิ้นแท้
กินเนี่ย
แต่ว่าก้อนหนึ่งเขาว่า
อืม โอ้ตามบอกไงเลยเว้ย
เอาปะล่ะ
ครับแซ่บ
เอาวะ จังเลยมา เขาเจ้าขายสามวันปิด เอาเว้ยลูกชิ้น
อืม
ลูกชิ้นมันมีอยู่ก้อนหนึ่งแซ่บ
ๆตอนดำๆมันบ่
ชิ้น เออก้อนดำ
นี่ขนาดปรุงแบบไม่ได้กะเลย อร่อย
ครับเตือนบ่
อืม
ซ้ำหน่อยๆมันคือกินแล้วมันคือต้องอิ่มๆว่ะ
พี่เขาไม่รู้ว่าเขากินธรรมดาพิเศษ
อร่อยมาก ผมมีคำบอกเลยเห็นไหม ไม่มีคำกิน ใส่ถุงงอกเข้าไป ครับ มันสดเลยเนาะ โอ้สุดยอดครับเหลือแต่ลายครับ แซ่บ อร่อย มาทีนี้ของแท้เลยทีนี้ ไม่ของปลอม นี่ครับดูเส้นให้ดูเส้นก่อนเนาะก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเขาเนี่ยโอ้สุดยอดครับ
ขี่รถเก๋งยังเห็นงานเลย
เนื้อเปื่อย อันนี้สั่งพิเศษครับพิเศษเขาให้ลูกชิ้น4 อัน 4 ก้อนแล้วก็ เนื้อนี่เปื่อยเปื่อยมากไหม ต้องอร่อยแน่นอน ว่าอีกเหรอคนละซ้ำเหรอคือกินหน่อยเถอะวะ
อิ่มอิ่มอิ่ม
น้ำตาลครับสังเกตโอ้โอ้น้ำตาลเนี่ย มากินน้ำเชื่อม
ต่อเว้ย
บอกว่า หาตัวกันเลย ว่าเป็นปันได แคบหมูจังหน่อยเนาะ แคบหมูนางร่องจิ้มแคบหมูนางร่อง มันเป็นจานบ่อิ่มเขาต้องใส่ผักหลายๆนะ
นี่เฮ้ยกำลัง
ลูกโดดก็มีบ่เลย
แต่บ่มี มาละ
มันก็ใส่เนาะ
บ่หรอกเดี๋ยวหมด ไม่มี คนที่แล้ว
ข้างนอกเขาจะปิ้งอย่าง เหนียวปิ้ง นี่ปิ้งปลาเข็ง
ฟังเรา ไปตอง
ต้นเหนียวปิ้ง
ยังก็ จะได้เป็นเอาปิ้ง ตั้งกล้องดีๆครับเด้อ จะเห็นชัดๆเนาะ สุดยอดครับเส้นเหนียวนุ่ม ลูกชิ้นอันใหญ่ ชิมก่อน เข้มข้นมาก เอาปะ จะตับ เอาบ่ให้
อืม ขนมหวาน50 บาทผักเอง
มาครับแซ่บแซ่บอีหลี
กินไว้
เลยสงสัยอันนี้เขาอยู่หรอวะ
จอด
จอดแน่นอนนะจองนิ่งนะ
อ๋อ หวานกับต้องกินวะ
เอาเลยเอาเลยจัดเลย
มันหิวแต่ว่ามันบ่กล้ากินหลาย
อิ่ม เออ
ย้านมัน
อิ่มก็สิกินวะให้มันไทย
กินเลยกินเลย
เราก็ต้องเอากระเบื้องมาพูดเลย อิ่มแล้ว
อร่อยมากจับจับเนาะ ฮ้อนเอาจริง เนื้อบักหลายเลยเขาให้สุดยอดครับ
เอาเว้ย
จัดเลยจัดเลย จัดเลย
ยิ้มเลยวะ
แน่นท้องแล้วแผลไหนล่ะ สองซ้ำเลยนี่ งึดไหล
ต้องสวยก็ครับไม่ธรรมดา สดน้ำหลายๆ
เข้มข้น เข้มข้นมากมายครับครับครับ ยกสด จะกินน้ำซุป น้ำซุปเข้มข้นหลาย
บ่มีวะ
ยอด แซ่บมาก ร้อนหมดเลย แซ่บแซ่บแซ่บ เยี่ยมครับขอบคุณมากมายครับสำหรับ คนเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับจาก joe channel ครับฝากติดตาม แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ได้ครับคลิปใดดีบ่ดีก็ขอโทษให้มานำมือนี้ก็ช่วงนี้อยู่ที่ประเทศไทยครับก็คลิปก็อาจจะ นี่ครับจังสีละไปเรื่อยๆก่อนท่านใดลงตัวมันใดครับ ค่ะดีใจไรครับฝากติดตามครับผมอีกช่องหนึ่งครับช่องใหม่ของ joe channel เลยแนะนำให้เบิ่งดอกก็ ย้ายสินกินแซ่บครับถ่ายคลิปครับ แล้วจะขึ้นลิงก์ติดตามให้เบิ่งว่าที่ผมจะแยกเป็นสัดส่วนระหว่างคลิปของผมเองกับของอีแม่ครับจะแยกให้มันบ่ให้มันปนกันครับขอบคุณมากไหมครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปของโจไปเต้นจัดเต็มเนาะ ขอบคุณครับ